Traffic Channel T V Online.
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสมศักดิ์เฮียรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel ที วี Online นักข่าวหนีเที่ยวมาอีกแล้วครับ แต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับ เที่ยวมาหาข่าวที่ดีมีสาระและดูชัดเจนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใน Facebook และก็ YouTube ไม่ผิดหวังแน่วันนี้ผมมายืนอยู่ที่จุด เซียรังสิตนะครับ นะวันนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆนะครับมหาอาหารมหัศจรรย์นะครับ จัดที่ศูนย์เซียรังสิตและมีอาหารเด็ดๆนะครับจระเข้ นะครับอ่ามีทั้งบดมีทั้งย่าง อันนี้อันนั้นมาจากฟาร์มโดยตรงเลยครับ เป็นอาหารที่แปลกรสชาติอร่อยมาก เดี๋ยวไปชมภาพข่าวแบบเรียลไทม์กันเลยครับ ว่ากิจกรรมดีๆ ของที่เซียรังสิตนี่เขาจัดยังไงจังหวัดปทุมธานีนะครับเขาจัดอาหารอร่อยวางบูธให้พี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีได้มาวางจัดอาหารในราคาถูกอร่อย อย่าลืมอย่าพลาดครับ
ชวนเที่ยวเทศกาลมหัศจรรย์อาหารจังหวัดปทุมธานี รวมกว่า หนึ่งร้อย ร้านเด็ดร้านดัง มาไว้ที่ศูนย์การค้าเซียรังสิต เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา ที่ศูนย์การค้าเซียรังสิต นายภัสกรบุญยรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานพิธีเปิดงาน เทศกาลมหัศจรรย์อาหารจังหวัดปทุมธานี Amazing ปทุมธานี Food Festival โดยมีนายสมชาย ตรีนาวงศ์นายอำเภอลำลูกกา นางลักษมาธารีเกต วัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี นางสาวแสงจันทร์ แก้วประทุมรัศมี ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน ตามที่จังหวัดปทุมธานีมอบหมายให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี และสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปทุมธานี จัดงานเทศกาลมหัศจรรย์อาหารจังหวัดปทุมธานี หรือ Amazing ปทุมธานี Food Festival เพื่อยกระดับสร้างการรับรู้ข้อมูลการท่องเที่ยวเชิงอาหาร สร้างคุณค่าอาหารไทย อาหารท้องถิ่นประจำจังหวัดปทุมธานี จากระดับชุมชนสู่สากล ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์อาหารไทย อาหารท้องถิ่น และการท่องเที่ยวเชิงอาหารของจังหวัดปทุมธานี ตลอดจนประสานความร่วมมือ ร่วมใจในระหว่างภาคส่วนต่างๆ ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ท่องเที่ยวสู่ชุมชน และสร้างเครือข่ายด้าน การท่องเที่ยวเชิงอาหารอย่างเป็นรูปธรรม ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชน โดยกำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานโปรโมชั่นชั้นสอง ศูนย์การค้าเซียรังสิตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ภายในงานมีการออกร้านจากผู้ประกอบการด้านอาหารไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า การสาธิตทำอาหารอัตลักษณ์จังหวัดปทุมธานีจากเชฟและผู้ชนะการประกวดทำอาหาร นอกจากนี้ยังสามารถเพลิดเพลินกับการแสดงทางวัฒนธรรมจากศิลปินและเยาวชนในพื้นที่ นอกเหนือไปจากการจัดงานในวันนี้ ยังมีการประกวดอาหารเชิงสร้างสรรค์ เทศกาลมหัศจรรย์อาหารจังหวัดปทุมธานี สอง ประเภท ประเภทที่หนึ่ง ประกวดอาหารอัตลักษณ์สร้างสรรค์ ลาบปลาตะเพียน ประเภทที่สอง ประกวดอาหารฟิวชั่นจากบัว จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ทั้งนี้ขอเชิญร่วมงานเทศกาลมหัศจรรย์อาหารจังหวัดปทุมธานี ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การค้าเซียรังสิต ลานกิจกรรมชั้นสอง ที่จะพาทุกท่านได้อร่อยกับอาหารคาวหวานอาหารพื้นถิ่น อาหารฟิวชั่นและเครื่องดื่ม ที่มีให้เลือกมากมาย ใครชอบอะไร สามารถเลือกอร่อยได้ตามใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พิมพ์นะคะ ในนามของศูนย์การค้าเซียร์รังสิตนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในงานของ Amazing นะคะปทุมธานี Food Festival ค่ะ เป็นมหัศจรรย์นะคะ เทศกาลอาหารปทุมธานีนะคะ มากกว่าร้อยร้านค้าที่นี่ค่ะ ชั้น สอง ลานโปรโมชั่นกิจกรรมนะคะ ก็สามารถร่วมงานกับเราได้นะคะ บรรยากาศน่ารักน่ารักเดี๋ยวจะมีพิธีเปิดในช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาโดยประมาณนะคะ เราจะมีจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยานะคะ ก็สามารถติดตามผลงานของทางศูนย์การค้าเซียร์รังสิตและของดีของเด็ดแล้วก็ของกินช็อปที่นี่ได้นะคะ ของจังหวัดปทุมธานี แล้ววันนี้ก็มีน้องๆนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้จะมาร่วมพิธีเปิดของเราก็ก็ยังไงก็มาร่วมเชียร์ร่วมชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่พิมพ์ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Traffic Channel T V Online.